อัปเดตการเพิ่มขนาดด้วยฟิลเลอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปฟิลเลอร์ปัจจุบันได้รับการยอมรับแล้วว่าเป็นเทคนิคการเพิ่มขนาดที่ปลอดภัยและก็ผลข้างเคียงน้อยแต่สิ่งที่จะมีเรื่องของการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกในเรื่องของการเพิ่มขนาดด้วยฟิลเลอร์ก็คือคุณสมบัติของฟิลเลอร์จะเป็นกลไกสำคัญที่เปลี่ยนแล้วเพราะปัญหาเดิมในยุคแรกเนี่ยในยุค ห้าหก ปีที่แล้วที่หมอเบียร์เริ่มนำฟิลเลอร์มาใช้เนี่ยฟิลเลอร์ในยุคนั้นยังเป็นฟิลเลอร์เนื้อที่ค่อนข้างนิ่งงั้นคู่แข่งโดยตรงตอนนั้นคือไขมันซึ่งก็ถือว่าเทียบเคียงกันได้แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีของฟิลเลอร์มีเรื่องของการเขาเรียกออกแบบให้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งขึ้นการจับโมเลกุลกันดีขึ้นฟิลเลอร์คงตัวดีขึ้นทำให้ความเป็นธรรมชาติดีขึ้นไปได้อีกถ้าต้อง upsize ด้วยฟิลเลอร์เลือกฟิลเลอร์ให้ถูกเลือกฟิลเลอร์ให้เหมาะจะได้งานที่เหมือนขึ้นไปอีกและตัวสำคัญก็คือคนที่นิยามว่าจะ upsize ยังไงให้ได้รูปทรงเป็นไปตามต้องการมากสุดเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือคุณเป็นคนมีหนังหุ้มปลายไหมถ้าคุณ upsize ฟิลเลอร์โดยที่ยังมีหนังหุ้มปลายก็ไม่ต่างกับการฉีดแบบใต้ดินเพราะยังไงฟิลเลอร์ก็จะไหลไปตำแหน่งของหนังหุ้มปลายส่วนหัวแนะนำเลยว่าถ้าคุณต้องเพิ่มขนาดได้โปรดครับเก็บหนังหุ้มปลายออกก่อนเพื่อทำให้คุณสามารถมั่นใจได้ว่าถ้าคุณต้องเพิ่มขนาดด้วยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยฟิลเลอร์จะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการตลอดเวลาทั้งตอนไม่แข็งและตอนแข็ง